นัดได้ข้อมูล 4 ไอเดีย หาหุ้นช่วงตลาดผันผวนจากเฟกโก้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ 1. คือบริษัทที่มีกำไรอย่างต่อเนื่องนะคะ 2. บริษัทที่มีสภาพคล่อง 3. บริษัทที่มีปัจจัยสนับสนุนเฉพาะตัว 4. บริษัทที่รับรู้รายได้แน่นอนในอนาคต บริษัทที่มีกำไรอย่างต่อเนื่องก็คือสูตร ROA ROE บริษัทที่มีสภาพคล่องก็ประเมินจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน กระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุน กระแสเงินสดจากการจัดหาเงิน บริษัทที่มีปัจจัยสนับสนุนเฉพาะตัวก็คือ เลือกบริษัทที่สามารถเติบโตได้ในภาวะตลาดขาลง สามารถเพิ่มโอกาสในการแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด บริษัทที่รับรู้รายได้แน่นอนในอนาคตคือธุรกิจที่ได้รับสัมปทาน แม้ว่าเราจะเห็นรายได้ที่แน่นอนในอนาคต ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทนั้นจะมีกำไรเสมอไป ต้องพิจารณา Price Analysis ด้วย มาตามนัด เศรษฐกิจแบบณัฐนัด เรื่องดีๆ แบบณัฐนัด ขอบคุณข้อมูลจากเฟกโก้ค่ะ แล้ววันหลังนัดจะมาอธิบายเรื่องปลีกย่อยให้ฟังนะคะ